ดูไพ่ยิปซีประจำวันเสาร์ค่ะนะคะ ดูเงินงานความรักค่ะ นะคะไพ่การเงินขึ้นมานะคะ การเงินดีค่ะนะคะวันเสาร์นะ เงินดีงานก็ดีค่ะนะคะ ความรักก็ไม่เสียค่ะ ไปได้ผ่านได้ค่ะ คนเกิดวันเสาร์คนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ อาทิตย์ในเสาร์เป็นยังไง อาทิตย์ในเสาร์ก็ไม่เสียค่ะไพ่ขึ้นมาดีนะ การเงินก็ไปได้อาจจะไปเที่ยวไปอะไรพาครอบครัวไปเที่ยวได้ค่ะ ไม่เสียค่ะนะคะนะเงินก็ดี ถ้าอยากจะทำเป็นจ็อบๆนะคะ คนไหนที่ทำเป็นจ็อบอยู่ก็ทำไปนะคะ ถ้าเป็นเงินเดือนก็ไม่มีปัญหาค่ะนะคะ ก็ผ่านได้ คนเกิดวันจันทร์ค่ะนะคะ จันทร์ในเสาร์เป็นยังไง คนเกิดวันจันทร์นะคะนะก็ไม่เสียค่ะนะคะ การเงินก็พอไปได้ งานก็ดีอยู่ จะทำเป็นจ็อบๆก็ได้ ความรักก็ดีค่ะ มีโอกาสมีแฟนเดินทางมาหาได้วันจันทร์ คนเกิดวันอังคารค่ะนะคะ อังคารในเสาร์ อังคารในเสาร์ก็ไม่เสียค่ะ ไพ่ขึ้นมาก็สวย การเงินก็พอไปได้ นะคนไหนที่อยากจะไปทำงานเป็นจ็อบก็ไปได้ค่ะนะคะ ความรักก็ไม่เสียค่อนข้างดีค่ะนะคะ คนเกิดวัน อังคาร คนเกิดวันพุธค่ะ คนเกิดวันพุธเป็นยังไง พุธก็ไม่เสีย นะคะ คนเกิดวันพุธรายจ่ายจะเยอะนิดนึงแต่งานก็ดีค่ะ จะไปจ็อบก็ได้นะคะนะ ไพ่ขึ้นมานะการเงินการงานไม่เสียความรักก็ดีค่ะนะคะนะคนเกิดวันพฤหัสค่ะ คนเกิดวันพฤหัสเป็นยังไงพฤหัสดีนะเนี่ยนะคะ เงินก็เด่นค่ะพฤหัสนะคะ งานก็ใช้ได้อาจจะพักผ่อนนะคะ ความรักก็ดีค่ะนะคะ วันพฤหัสอาจจะมีความรัก ความรักอาจจะมาหาบางบางคน หรือบางคนก็อาจจะเดินทางไปหาความรักและได้ตังค์หรืออย่างนั้นก็อาจจะเจอคนเข้ามาสองคนก็ได้นะคะนะคนเกิดวันศุกร์ค่ะ ศุกร์ในเสาร์เป็นยังไงนะคะ คนเกิดวันศุกร์ก็ไม่เสียค่ะ ศุกร์ก็ค่อนข้างดี นะไพ่ขึ้นมา งานอยากไปรับเป็นจ็อบก็ไป ไม่รับเป็นจ็อบก็ไม่มีปัญหาค่ะ ความรักก็ผ่านนะคะนะความรักดีนะ มีโอกาสได้เจอหนุ่มๆสาวๆได้ค่ะนะคะ ในเรื่องของความรักนะไพ่ยิปซีประจำวันเสาร์ค่ะ